ถือว่ากู้ศรัทธาของฟุตบอลไทยกลับมาได้ไม่มากก็น้อยเลยนะฮะสำหรับฟอร์มการเล่นของทัพนักเตะทีมชาติไทยชุด U23 ปี ชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับ หลังจากที่เอาชนะ สิงคโปร์ในเกมนัดแรกไปได้อย่างสวยงามครับ3-1 รูปเกมในวันนี้ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับแม้จะถูกทำประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 16 จากอิลฮานฟานดี้นะครับแต่ไทยก็มาได้ 3 ลูกรวดนะฮะจากธีรศักดิ์เผยพิมายนะฮะกองหน้าจากการท่าเรือ 2 ประตูนะครับส่วนอีกลูกหนึ่งเป็นผลงานของนิพิษพลวงปัญญานะครับความน่าสนใจของเกมนี้เริ่มมาจากการเล่นที่มีแบบแผนการต่อบอลการทำเกมที่หลายคนชื่นชมไปที่โค้ชซาลบาดอร์บาเรโรกาเซียนะฮะโค้ชที่เรียกว่าเป็นสมบัติที่หลงเหลือจากเอโคโนนะฮะถือเป็นโค้ชชาวสเปนที่ได้รับเครดิตในเกมนี้ไปอย่างเต็มที่การเล่นของน้องๆที่มีความฟิตมีการเตรียมตัว ต่อบอลแล้วก็ทำประตูทุกอย่างเนี่ยถือว่า perfect สำหรับเกมนัดแรกนะครับสำหรับนักเตะที่ได้ Man of the Match ก็คงหนีไม่พ้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะฮะซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย 23 ปีนะฮะเด็กคนนี้เนี่ยโตมาจากฟุตบอลนักเรียนค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอยู่กับพรามแบงคอก ในไทยลีก 3 นะครับผลงานเนี่ยโดดเด่นถึงขั้นที่ถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าตัวมาร่วมทัพนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะเข้าร่วมสังกัดการท่าเรือ FC นะครับเป็น 1 ใน 3 นักเตะการท่าเรือที่ติดชุดนี้นะครับนอกจากธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วเนี่ยก็ยังมีอนุศักดิ์ใจเพชรแล้วก็สิทธาบุญล่านะครับเป็น 3 นักเตะที่น่าจับตามองมากในชุดนี้แถมนักเตะชุดนี้เนี่ยยังเป็นชุดที่อายุน้อยกว่าเกณฑ์นะครับซึ่งยกแกนหลักมาจากทีมชุด U17 ปีทำผลงานได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ถือว่า เกมนี้นะฮะเราเริ่มต้นได้อย่างสวยหรูในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับขึ้นนำจ่าฝูงกลุ่ม C นะครับเส้นทางนัดต่อไปเนี่ยวันที่ 22 ครับเจอกับเวียดนามเวลา 1 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่าน True Vision เหมือนเดิมนะครับก็ใครที่ดูเกมนี้มาพูดคุยถึงเรื่องรูปเกมเรื่องของการวางแผนของโค้ชซาบาดอร์แล้วก็ฟอร์มของธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับในอดีตเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นว่าที่นิวธีรศิลป์แดงดามาแล้วนะครับถือน่าจับตามองมากนะครับสำหรับดาวรุ่งจากท่าเรือรายนี้ซึ่งจะเป็นความหวังของ แนวรุกทีมชาติไทยต่อไปนะฮะก็ร่วมพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกเลยครับวันนี้ลาไปกันครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง